หมูตุ๋นโต้งชลวัวค่ะ อยู่กับพี่อ่านดอยและก็เดียค่ะ แล้วก็ LekDavika ค่ะ
ร้านนี้เขามีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยเธอนี่ฉันสั่งหมูกันมาสามคนสามถ้วยจัดไปเลยจ้าคนละถ้วยจุกๆไปเลยจ้า
ขอ snap ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าวันนี้เราทานอะไร
รอพี่อ่านพี่อ่านจะเป็นเนื้อคนเดียว เดี๋ยวเราขออีกได้ไหม
เริ่มอีทเลยนะนี่เอาน้ำใส่ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยหมูตุ๋นแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูสักหนึ่งนี่แล้วก็กินเลยจ้าอืมอุ้ยเธอมันนุ่มละมุนมากอะแต่มันร้อนแบบโอ้ยร้อนร้อนร้อนเนี่ยอุ้ยแต่มันอร่อยจริงๆนะเธอของพี่อันมาแล้วค่ะเนื้อตุ๋นหม้อไฟมาแบบนี้จุกๆเนื้อแน่นๆดูสิร้อนๆเลยอร่อยมากอุ้ยมากินกันต่อดีกว่านี่ตับหมูอร่อยมากตับหมูคือต้มมาแบบกำลังดีเลยแล้วนี่ลูกชิ้นฮุบเป็นอะไรที่แบบ perfect perfect นี่เติม S เลยนี่วุบรอกินรุบนี่กลัวร้อนไงอุ้ยก็ร้อนอยู่แล้วก็ตามด้วยไส้หมูโอ้ยโอ้ยอร่อยมากเธออืมอยากกินอีกอ่ะลองเนื้อหน่อยอ่ะนี่หมูนี่หมูตุ๋นของฉันเองอืมมาลองเนื้อของพี่อันหน่อยนี่เอ็นจ้ะเอ็นแก้วแล้วก็ตามด้วยเนื้อวัวตุ๋นโอ้ยอร่อยมากอยากกินอีกอ่ะเออ